นี่ อันนี้พูดเรื่องจริงนี่โสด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 
เออ เหรอครับ นี่ก็โสด
โสดค่ะที่นี่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เยี่ยมเยี่ยม
คนนี้คนนี้ก็โสด
ผมว่าที่นี่ที่นี่ต้องคัดหน้าตาเป็นหลักไหมถ้าไม่สวยเข้าไม่ได้
ใช่ค่ะพี่ อ๋อใช่ค่ะพี่ อันนี้ยืนยัน confirm ค่ะใช่ค่ะ
ยืนยันเลย confirm ใช่ป่ะ
นี่ภูมิใจไหมเนี่ย
ภูมิใจค่ะ
มีมีผู้ชายทำงานไหมออฟฟิศเนี้ย
อะไรนะคะ
มีผู้ชายทำงานไหมในออฟฟิศเนี้ย
มีอยู่คนเดียวหล่อสุด
เพราะ
เออเหรอจริงป่ะ
เพราะเดี๋ยวเขาจะหลอกผม
หล่อสุด
โอ้โห ว่าแล้วต้องให้ผู้หญิงทำงานอย่างเดียว ไม่รับผู้ชายเลย เป็น concept
จะลินเหมือนแม่
อืม
น้ำตะวันชนิดโอเลอิกสูง น้ำมันจาก
ไอ้พี่แหม่มรู้จักแม่ผม
น้ำมันมะกอกแต่น้ำมันเหล่านี้หากผ่านความร้อนสูงขณะผัดทอด
แม่สวัสดีไปแล้วสวัสดีครับแม่ อ๋อนึกว่านึกว่าส
ไขมันอื่นๆในน้ำมันอาจเปลี่ยนเป็นไขมันอันตรายได้นะคะ
นึกว่ารุ่นรุ่นเดียวกัน ทำงานอยู่ด้วยกัน
อาหารไทยที่มักจะผัดทอดจึงยากที่จะได้กินแบบไม่ผ่านความ
ตอนอยู่สวนนะครับ
อ๋อ
ร้อนสูง
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
ครับ
แม่ดูแลที่นี่เลยใช่ไหมครับ ปลูกอะไรบ้างอะครับที่เนี่ย
ยังไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะคะ
พวกผักสลัดผักสวนครัว
ยังนะคะ
ข้าวอร่อยมากเลย
อร่อยไหมคะ
นี่ฮะ ดีงาม หมูย่างก็อร่อยครับ
ทำไมมีกระดาน
น้องมาทำหมูย่าง
แม่แม่ครัวค่ะ แม่ครัวมือโปรค่ะพี่
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ค่ะ
เอ้ย มี
อร่อยไหมคะพี่เดือน
อร่อยค่ะ
เพาะต้นกล้า
เยี่ยมเลย
ทำเยอะทำเยอะงี้คุณแม่ไม่หา คนมาช่วยที่วัดบ้าง
ดีขึ้นไหมนะดีขึ้นไหม
หรือช่วยคุณแม่มีสาวๆมาช่วย
เอาละเอาละชงละชงละ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ดีมากเลย
มีเยอะเลยเหรอ
เดี๋ยวครั้งหน้าต้องมาอีกนะคะ
มาแน่นอนค่ะ
อ๋อ
อร่อยไหมคะพี่จูน
อร่อยครับ บรรยากาศดีมากๆ
พ่อแม่ไม่